ฝึกเจ้าซุปเปอร์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง บ่ได้ทำการทำงานเอาซุปเปอร์ขึ้นได้ครับเสาไฟครับ ลองเบิ่งว่าซุปเปอร์จะเป็นจั่งใดกำลังดึงนกป่าอยู่ครับ นกป่าตัวนี้คารมดีดีพี่น้อง เจ้าซุปเปอร์เอานกบ่ทันได้เป็นครับ แต่ว่าก็บ่ย้านนก แต่ว่าเอาบ่ทันได้เป็นเป็นนกฝึกครับพี่น้อง สับใส่แล้วครับ ซุปเปอร์วางในซุปเปอร์ โอ้นกป่านี่คูดีพี่น้อง ไต่ไปแล้วครับพี่น้อง เริ่มที่ขยับหาแล้วพี่น้อง ซุปเปอร์คูใส่แล้วพี่น้อง เหลือบ่เหลือรอดบ่รอดเบิ่งกัน โอ้ยนกเอี้ยงมานกพิราบ เบิ่งมันสวนพี่น้อง ใกล้เข้าไปแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าน่าเสียดายเขาทางหลัง โอ้ยรถเครื่องก็แล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้องต่อสายไฟ บ่ได้แซมพี่น้องบ่ได้แซม บ่ได้แซมผาเนียดเอาล้นๆเลยพี่น้อง ฝึกใหม่ ลองเบิ่งพี่น้อง เสียงกลางไปใหญ่พี่น้อง ซุปเปอร์ก็บ่ถิ่มนกคือกันพี่น้องเอาดีอยู่ ฮะซุปเปอร์คู่ใส่แล้ว นกป่าค่อยๆขยับเข้าไปแล้วพี่น้อง สิเข้าตี ซุปเปอร์กับคู่ใส่ โอ้ยมือสั่นพี่น้องไทยโดนไหนก็ได้ โดดบ่โดดพี่น้อง โดนกันว่าคือหันหลังให้เขาเนาะ โดดแม่ อ้อมไปควันนั่น คูลูกคู โอ้ย เอาดีพี่น้อง คูดีนกป่าตัวนี้ น่าเลี้ยงอยู่ครับ น่าเก็บอยู่ ไม่ซุปเปอร์ คูใส่ไหมลูก อย่าให้เขาได้ไต่ออก ดึงไหมลูกซุปเปอร์ คูใส่กันอย่างโน้นเนี่ยพี่น้อง โอ้ย รถไอติมก็มาหนีก่อนซะเนาะ โดด อ้อมแม่ ซุปเปอร์วางไหนซุปเปอร์ จัดให้พ่อแม่ลูก คูดีพี่น้องนกป่าตัวเนี้ย เรียกคูเลย เรียกคูเลยครับ มีคารมดีอยู่พี่น้อง โอ้ ซุปเปอร์กับคูใส่กันนะพี่น้อง เอาเปลี่ยนกันคูครับพี่น้อง นกป่ากับคูเปลี่ยนกันสับอยู่นี่ละ โดดบ่โดดข้ามบ่ข้ามไปฝั่งพุ้นพี่น้อง รอลุ้นโดดข้ามไปฝั่งพุ้นเอาพี่น้อง เข้าใกล้กันคัก ซุปเปอร์คูใส่อย่างคักเลยพี่น้อง โดดอ้อมแหม ว่าสิเข้าตีอย่างเดียวพี่น้อง นกป่าสิเข้าตี ชมพี่น้องชม รอลุ้นรับชมไปพร้อมกันเนี่ยพี่น้อง นกป่ากับคู เอ้า นกป่ากับ โอ้ ดุคือกันพี่น้อง หายอยู่บ่ยอมหนี ขนาดรถไอติมแล่นไปแล่นมาอยู่ก็บ่หนีพี่น้อง โดดบ่โดดข้ามบ่ข้าม โอ้ย อย่าว่าโดดจ้องหัวเพนียดตะเวย จัดไหมซุปเปอร์ อย่ามันออกห่างได้ อย่าเงียบลูก อย่าเงียบ คันเงียบแล้วเขาสิหนีเด้